ค่ะนี่ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเปิดตัว Pop Up Store ของ Wisher ครั้งแรกด้วย
ครับผมวันนี้ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับได้มาร่วมงานเปิดตัว Pop-up Store นะครับของ Wishes นะครับก็มีทั้งหมด3 character นะครับที่เขาเป็นไฮไลท์ของงานนี้นะครับก็มี Stitch Mickey Mouse แล้วก็ Donald Duck นะครับผมต้องบอกว่า character น่ารักมากเลยผมว่าเสน่ห์ของ Art Toy เนี่ยมันอยู่ที่ character ที่เขาจะทำแล้วก็อิริยาบถที่เขาจะทำแล้วก็ถ้าอิริยาบถไหนมันแบบน่ารักถูกใจผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากเลยครับ
สำหรับชอบ character ไหนเป็นพิเศษคะวันนี้
วันนี้ใช่ไหมครับจริงๆวันนี้ชอบหลาย character เลยครับแต่ว่า Stitch เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่เรารู้สึกว่าวันนี้เป็นแบบ key highlight แล้วก็เป็นพระเอกของงานนี้ครับผม
วันนี้ก็มาเห็นแบบตัวสูง7 เมตรอะไรตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับผมก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งไอคอนที่ทุกคน ควรมาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับผมว่าเพราะว่าแบบตัวไฮไลท์และ background เขาเป็นไอคอนสยามผมว่ารูปออกมาสวยมากแน่นอนครับ
ขอเชิญชวนให้มาเยอะๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่ Pop-up Store แห่งนี้นะครับผมมาลองดู Art Toy หลากหลาย character เลยนะครับผมแล้วก็มาร่วมถ่ายรูปกับน้อง Stitch ยักษ์กันได้เลยนะครับที่ไอคอนสยาม
ล่าสุดไปงาน Prada ได้แบบว่าเจอคุณไอโยซอฟเป็นยังไงบ้างคะ แบบว่าได้ถ่าย
งานพาดาอ๋อครับ
หน้า เป็นยังไงบ้างแบบว่าต้อนรับ
โอ้โฮสูงมากครับหล่อมากด้วยครับก็เราก็ยังคุยกับเขาเลยบอกว่าโอ้โฮสูงจังเลยเราคิดว่าเราสูงแล้วแบบเจอเขานี่แบบเราดูแบบตัวเล็กเลยครับ ก็ดีใจดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันครับ
เป็นหนึ่งเฟรมสามคนที่แบบว่าโอ๊ยเหมือนแบบถูกพระเจ้าสร้างอะไรอย่างงี้เลย <laughs> แต่ละคน
โอ้โฮ <chuckles> ขนาดนั้นเหรอครับ ครับผมก็ดีใจดีใจครับดีใจครับ
มีได้พูดคุยหรือแนะนำอะไรเขาไหมคะมาไทยแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอกาสคุยแค่แป๊บเดียวเลยเพราะว่าเขาบอกผมว่าเขาต้องบินกลับคืนนั้นเลยครับก็มีโอกาสจังหวะแบบแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็ต้องรีบไปสนามบินครับผม
อย่างเมื่อกี้บอกว่าซีรีส์ใกล้จะได้ดูแล้วด้วยค่ะอัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะว่ายังไงบ้าง
ครับ ครับผมก็สำหรับ Enigma 2 ก็จะได้ on เร็วๆนี้แล้วนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก็เร็วๆนี้แน่นอนอันนี้ของจริงแล้วไม่โกหกแล้วอันนี้คือเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่ม process ของ Scarlet Heart ค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เป็นไงคะแบบถึงไหนแล้วคะของอีกเรื่องหนึ่ง
ของอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับก็มี read through เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเวิร์กช็อปกันครับผมก็ยังไงก็อยากให้ติดตามด้วยเพราะว่าสนุกมากครับ
วินก็ยังออกงานเยอะเหมือนเดิมรับได้เหมือนเดิม
ครับครับได้เหมือนเดิมครับได้ทุกงานครับ
ล่าสุดก็เพิ่งขยายร้าน Jewelry ด้วยใช่ไหมคะที่งามวงศ์วาน
อาครับใช่ครับ
เพิ่งเปิดด้วย
ใช่ครับเพิ่งเปิดใช่ครับ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าแบบ
ก็ที่เดอะมอลล์ครับผมก็จริงๆใน road map ของเราในไทม์ไลน์ของเราก็จะมีเปิดเรื่อยๆเลยครับภายในปีนี้ครับก็รอติดตามก็พยายามที่จะไปให้ใกล้บ้านทุกคนมากที่สุดครับผม
แล้วงานต่างประเทศล่ะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรยังไงอีกไหมจะไปไหนยังไงอีกไหม
เดี๋ยว พูดอะไรได้บ้างครับเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ <laughs> อ๋อมีเดี๋ยวไปมาเก๊าครับผมไปร่วมงานรับรางวัลครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าเดี๋ยวจะบินวันเสาร์นี้ครับ
ต้องรอติดตาม
รอติดตามใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของเหล่าองค์ชายที่มารวมตัวกัน
เฮ้ยผมว่า happy นะสนุกด้วยความที่แบบ เราก็ไม่ค่อยได้เจอศิลปินคนอื่นมากนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบมารวมตัวกันเยอะๆเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็น moment ที่แบบ เราไม่ค่อยได้เจอเลยกับนักแสดงที่เป็นแบบรุ่นๆเดียวกันเยอะๆผู้ชายเยอะๆอย่าง Enigma เนี่ยก็มีแต่ผู้หญิง
อ่า
แต่พอมาเรื่องนี้ก็แบบมีเพื่อนเล่นเพื่อนคุยเยอะหน่อยครับ
สนุกสนานป่วนแค่ไหนคะมีใครแบบ หน้าแบบเป็นตัวป่วนแบบหน้าปวดหัวที่สุด ในวัน
<chuckles>
read through วันนั้น
ทุกคนน่ารักทุกคนน่ารักแหละครับผมก็
อ่า
น่าปวดหัวที่สุดน่าจะเป็นผมเองมั้งครับ <laughs> เพราะว่าภาษาผมว่าภาษามันยากครับด้วยความที่เราพูดภาษาปกติเรายังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแล้วพอเราต้องไปพูดแบบย้อนยุคบางคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามพูดให้มันคุ้นชินครับผม
มีแบบต้องไปแบบว่าซ้อมแบบบทกันข้างนอกไหมแบบว่าเดี๋ยวจะพูดไม่ติดปากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้คำศัพท์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมว่าน่าจะเวิร์กช็อปกันเยอะขึ้นครับแล้วก็น่าจะมีคิวเวิร์กช็อปกันรัวๆเลยหลายคิวมากครับ
แล้วช่วงนี้ยังต้องแบบไปซ้อมขี่ม้ายิงปืนอะไรอีกไหมคะ
ผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะจัดตารางหลังจากนี้แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของบทเรื่องของ acting ค่อนข้างเยอะแหละครับเริ่มจะเข้มข้นใน part นั้นมากกว่า
ตอนนี้คือรู้หรือยังว่าใครเป็นองค์ชายอะไร
ไม่รู้ฮะรู้กันด้วยเหรอครับผม
อ่า ยังไม่มีใครบอกใครได้เลยใช่ไหม
<laughs> ไม่มีใครรู้เลย
แต่ว่าอ่านบทเวิร์กช็อปด้วยกันแล้ว
อ่านบทแล้วแต่ก็ยังงงอยู่ว่าใครเป็นใครนะรอติดตาม
เห็นมีแบบว่าต้องแบบนัดไปปาร์ตี้กันด้วยเพราะว่าแบบเหล่าองค์ชายนานๆจะได้รวมตัวกันสักทีเพราะว่าคิวหายากมากคิวทองมากแต่ละคน
ครับผมก็มีแบบว่าเวิร์กช็อปกันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบไปกินข้าวด้วยกันไปนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีนะครับ
คิดว่าคิวใครหายากมากที่สุดคะตอนนี้
โอ้โฮผมว่าน่าจะพอๆกันเลยเพราะว่าแต่ละคนก็งานยุ่งกันหมดเลยครับแล้วก็มีแบบ Fashion Week ก็ต้องไปกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะหาคิวเรื่องคิวน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะถ่ายทำวันไหนบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็เตรียมตัวแล้วก็ล็อกคิวกันไว้แล้ว
ก็คือใกล้จะเริ่มได้ถ่ายแล้วใช่ไหมคะจริงจังแล้ว
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ
อ่า อ่ะถามถึงน้อง ที่เพิ่งแบบว่าจัดงานแต่งงานไปนิดนึงได้ไหมคะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศน่ารักเชียว
ครับ น่ารักมากก็คือทุกอย่างแบบผมเกิน expectation ของผมไปมากๆเลยคืองานของน้องเนี่ยมีพิธีกรมีบาทหลวง จริงจังมากๆนะครับแล้วเราก็ต้องขึ้นไปกล่าวถึงลูกสาวเราก็ยังพูดมั่วๆซั่วๆอยู่เลยครับก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็ผมว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากๆกับครอบครัวผมมากๆแต่ว่าทุกคนก็ enjoy มากๆครับ
เป็นบรรยากาศเหมือนพ่อแบบได้ส่งแบบลูกไปเข้าหออะไรอย่างนี้ไหม
<chuckles> ใช่ก่อนพ่ออีกงง
มีแบบเราได้ไปแบบดูไหมว่าเอ้ยเราเลือกคู่ให้ลูกเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
แต่ว่าแต่คู่ของลูกเราไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ก็มีเขาก็มีไปดูตัวกันนะเขามีช่วงแบบจีบกันไปเจอ
อ่ะ มีนัดบอร์ดอะไรอย่างงี้ไหม
ไปเจอดูตัวกันก่อนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ก็คือเลือกแล้วคนนี้แบบเป็นคู่ครองของลูกเรา
เลือกแล้ว
แล้วเห็นมีรับสมาชิกใหม่ด้วยพร้อมกัน
เอามาลองเถอะครับ <laughs> มาลองดูเฉยๆอะเพราะว่าจริงๆเนี่ยบ้านผมอ่ะเลี้ยงแต่ว่าหมาตัวเล็กหมดเลยแล้วน้องคนใหม่เนี่ยตัวใหม่เนี่ยคือเป็นพันธุ์โกลเด้นซึ่งพอโตเนี่ยเขาจะตัวใหญ่มากทุกคนก็เลยแบบเอายังไงดีขอยืมฟาร์มมาเลี้ยงก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเลี้ยงดูครับผม
เราจะขยายกิจการครอบครัวเราให้มันเป็น big family รอบนี้เป็นลูกชายใช่ไหมคะ
ลูกชายครับ
รับลูกชายมาก็ต่อไปก็ต้องไปแต่งเขานะทีเนี้ย
ก็น่าจะส่งกลับฟาร์มแล้ว <laughs>
เอ้าไม่แบบว่าหาลูกสะใภ้ให้อย่างงี้เหรอ
ไม่คือมันเป็นอะไรที่ตอนนี้ยังถกเถียงอยู่เลยครับในไลน์กลุ่มยังถกเถียงกันอยู่เลยว่าเอายังไงดีเพราะว่าเดี๋ยวน้องโตมาตัวใหญ่นะเราต้องมีพื้นที่ให้เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถกเถียงกันอยู่ว่าเอายังไงครับ
อนาคตจะมีขยายแบบว่าครอบครัวใหญ่อีกไหมคะรับน้องมาอีกไหม
ก็น่าจะมีของลูกสาว
อ่า
ครับก็ เขามีสามีแล้วก็เดี๋ยวรอดูลูกของเขา
เออ
ครับ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณนะคะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ